ในการวิจัย R&D จำเป็นต้องทดลองใช้จริงทุกงานหรือไม่ ถ้านวัตกรรมนั้นใช้เวลานานมาก ขนาดใหญ่ เงินทุนสูงสามารถข้ามขั้นตอน Implementation โดยการให้ผู้ทรงคุณวุฒิรับรองได้หรือไม่อย่างไร การทดลองใช้ในสถานการณ์จริง หรือใกล้เคียงกับของจริงจะทำให้ได้ข้อมูลที่มีประโยชน์ในการปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้าที่จะจำหน่ายในท้องตลาดก็ยิ่งจะทำให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจในคุณภาพของผลิตภัณฑ์นั้น หากแต่ในบางสถานการณ์อาจมีข้อจำกัดเรื่องเวลา หรืองบประมาณ ผู้เชี่ยวชาญได้ตรวจสอบเพื่อยืนยันคุณภาพ ก็สามารถกระทำได้ เพียงแต่ว่าการตรวจสอบในลักษณะดังกล่าวจะเป็นเพียงการตรวจสอบในเชิงอุดมคติที่อาศัยความเชี่ยวชาญของผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น หาใช่ข้อมูลเชิงประจักษ์จากการนำไปใช้ในสถานการณ์จริงไม่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดของการทดลองเพื่อพิสูจน์ยืนยันเกี่ยวกับคุณภาพของผลิตภัณฑ์หรือนวัตกรรม